ACS ห้าสองสามห่าน
ปัญหาฉลามชิล
ห้าสองสามห่านเป็นรายการใหม่กูกับแฟรงค์ทำอยู่ เปิดประเด็นเทปแรกสาม สองหนึ่งเทปชนนท์
ชนนท์ห่าน
ครับผม
สามสองหนึ่งแล้วห่านนะครับสามสองหนึ่ง
ฮะ
ห่านห่านห่าน
ห่าน
อ่ะมองกล้องด้วยดิสามสองหนึ่ง
ห่าน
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 ทำไมต้องห่านแก สามสองหนึ่งเป็ด ไม่เอาไม่เอา
ห่านห่าน
สามสองหนึ่ง
ห่าน ไม่ต้องห่านอ่ะ
สามสองหนึ่ง
รายการรายการ
สามสองหนึ่ง
ห่านฮะ
เอาสัมภาษณ์
อ่าเข้าเทปเข้าเทปเข้าเรื่องเมื่อกี้โฆษณาจบแล้ว
เปิดเปิดพิธีกรพิธีกร
วันนี้
สวัสดีครับเอาเอายัง
เอายังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเท
ถอดดิถอดจะเอาก็ถอดดิ
ยิ่งกว่าห่านเลยเนี่ย
เอายังครับพร้อมยัง
ครับผม
คัดยัง
เคียอะไรเนี่ยเทปกูไม่ได้หยุด
เอาละ
เข้ารายการแล้วเข้ารายการ
โอเคเข้ารายการนะครับก็สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ ACS ห้าสองสามห่านนะครับวันนี้เราเปิดประเด็นนะครับให้กับกัปตันทีมฉลามชิลนะครับกับเรื่องของ ชานนท์ เอฟ ซี นะครับไงก็ไปฟังการสัมภาษณ์ของคุณอานันต์ได้เลยครับเชิญครับ
ครับผม
ก็
แนะนำตัวด้วยครับ ผมกัปตันฉลามชิลนะครับวันนี้เปิดประเด็นเรื่อง ปัญหาหลังเกมระหว่างฉลามชิลกับชานนท์นะครับ
ชานนท์ เอฟ ซี
ก็ เราก็เล่นบอลกันมาประมาณสักเกือบปีนะฮะปัญหาก็มีมาเรื่อยๆ หลังเกมมีปัญหาอะไรบ้างครับคุณหนุ่ย
ก็ผมไม่ค่อยได้ไปหลังๆไม่ได้ไปแต่ action เขาเยอะเกินฮะ
action ก็เลยงงว่าเรามาเตะบอลหรือมาเล่นการแสดง
action เยอะ เรื่องน้ำใจนักกีฬาก็ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่
ครับผม
นู้นนู้นต้องต้องต้องจักจักจูคนนู้นเข้ามาด้วย
คนนู้นครับ
คนนู้นเนี่ยโดนไล่ออกจากทีมนู้นมา
แขกรับเชิญพิเศษครับขอเชิญครับเชิญครับ
ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงฮะวันนี้
จุ
ดาครับจุดา
วันนี้โดนไล่ออกจากทีมนู้นมา
โดนไล่ออกมาฮะอันนี้ตอนนี้หัวเน่าอยู่
จุดาครับผมจุดา
ต่อต่อครับปัญหาเช่นอะไรบ้างครับยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ action
ก็มีการทุบพื้นกันมีการสะบัดไม้สะบัดมือ
เขาเช็คพื้นหรือเปล่าครับแบบโครงสร้างได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เช็คพื้นกัน
เขาเช็คเขาเช็คหญ้าเทียมนิดนึง
ดูลายหญ้ากัน
หญ้ามันแบบคุณภาพหรือเปล่า
มาตรฐานระดับโลกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เจ็บบ่อยมาก
ตอนนี้คือสุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับกล้องกล้องกล้องคัดมาที่หน้าคุณ
เห็นเห็นเห็น
โอเคตอนนี้นะสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาเบื่อไม่อยากเล่นงานอะไรกัน
ก็คือเขาหนีเราไปฮะเราก็เลยเดือดร้อนแล้วครับตอนนี้ไม่มีทีมแข่งแล้วครับ
คือหมายความว่าคือเขาไม่มาเล่นสนามที่เราเล่นกันทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับย้ายไปแล้วหนึ่งอาทิตย์
อ๋อหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ไปแล้ว
เพื่อให้เรารู้สึกตัว
แล้วแล้วประเด็นประเด็นที่ดูเดือดคืออาทิตย์ล่าสุด
ครับ
เขาไม่มาเขาไม่บอกให้พวกเราไปเกลอ
ไปเกอร์ไปกันเองทั้งนั้น
เตะกันเองครับ
อืมโอเคครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็โทรมาหากัปตัน ว่าเขาจะชวนเราไปเตะนะแต่เรายืนยันแล้วว่าเราไม่ไป
เรายืนยันก็ว่าพัฒนาคือบ้านของเรา
เออ
ครับก็เดี๋ยวเราจะตัดเข้าสกู๊ปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสกู๊ปนี่ก็มีเบื้องหลังเกี่ยวกับทางด้านรูปภาพของสันติ
แต่เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่เราจะตัดเข้าสกู๊ปเราพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ
ครับผม
หนึ่งสองสาม อ่าน เอกหนึ่งสองสาม อ่านดิอ่าน เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งอ่านอ่ามิเชลอ่านสามสองหนึ่งอะไรวะ
มีคำว่าหานแล้วมีคำว่า
โอเคตัดเข้าสกู๊ปเลยครับ
เต้นนะมาจากเกาหลีนะครับ
แต่กูว่าบ้านเราย้ายไปบีซีก็ดีอะ
อะไร
เขินกล้องเขินกล้องอ่ะมอมอห่านนะสามสองหนึ่ง
เป็ดได้ปะ
สาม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 
อุ้ยนี่หยอก เขาตบคนในครึ่งแบบได้ปะ
กูมานะ
เอาเร็วๆ
ครึ่งท่อนก็ได้ครึ่ง
พูดกล้องก่อนพูดกล้องก่อนพูดกล้องก่อน
พูดอะไร
อ่าน
ทำไมต้องหา
เอาแบบดัดจริตที่สุดดัดจริตที่สุดสวยที่สุด
ไม่เป็นว่ะ
สวยสุด
ห่าน
แก๊ปแก๊ปแก๊ป
หมุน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 
เฮ้ย
โอ้ยเลยอ่ะ
โอ้ดอกแดงมาเลย
องเดี๋ยวมันก่อน
ดอกแดง
กูหนีก่อน
เช็ดแม่
เหมือนว่ะ
เอ้แก๊ปไปไหน
ดูด้อยไปเลยทีเดียว
เปิ้ลไอ้เปิ้ลลาล่า
อ้าวลาล่าลูลู
นะออกงานปุ๊บต้องเต็มจัดเต็ม
ชิ้นหนึ่งเขาไม่กินเลยนะ
โอ้โหผ้าไทยด้วยผ้าไทย
ด้วยผ้าไทยด้วยงานบวช
กูกูนึกว่าประมาณแม่ป้าป้าแม่แม่กูมา
โอ้โห
ฟินาเล่งานบวช
คุณหญิงคุณหญิง
เฮ้ยแก๊ปแก๊ปแก๊ป
เดี๋ยวมาไม่ทัน
แสงแสงแสงเก็บภาพเลยเก็บภาพเลยคุณหญิงมาคุณหญิงมา
เฮ้ยปูพรมดิปูพรมปูพรม
คุณหญิงมาคุณหญิง
ปูพรมหน่อยปูพรม
จัดเต็มตลอดเลย
มันอาจจะใส่ชุดผ้าใบก็ได้
ว่าว่าไอ้พลอยมัน
เบญจรงค์
คงน่าจะชุดชุดชุดไทยเนี่ย
ใหม่โทษนะ
โอ้โห
ดูเสื้ออะไรเงี้ยเสื้อเลื่อมมา
คุณหญิงคุณหญิงเชิญหน่อยครับคุณหญิงเชิญหน่อยครับ
คุณป้าเชิญครับคุณป้า
รู้อายุกันเลย
คุณหญิงป้าคุณหญิงป้า
คุณหญิงเชิญหน่อยครับคุณหญิง
เอา
ขอดูขอดูฟินาเล่งานบวชหน่อย
เออ
อยู่นะ
เรื่องที่อะไรห่างกันได้กี่ปีมันรู้เลยกู
ต้องใช่ว่ะต้องคนนี้
เนาะมามางาน
แต่งตัวดีนะแต่มาไม่ทันวะมาไม่ทัน
เนี่ยแต่งตัวนี่แหละ
ชอบข้ามรุ่น
ไม่เขาไปแต่งงานงานแต่งงาน
ไม่ตามเลิกไงบ่ายสอง
แต่งกันเองอะ นี่มีความสุขนะใครๆก็ชมมันนะ ชอบชอบแล้วแต่สวยขึ้น
ถึงนานๆเปิดตัวที
ใช่เอาเยอะ
บอกทางได้ปะ
บอลบอล
บอกทางเอง
เฮ้ยพิธีกรกูไปไหนแล้วเนี่ย จะเข้าสกู๊ปเปล่า
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกแล้ว
ไปแล้วมันมันหนีไปเลี้ยงลูก
ทางไหนนะหลุมแก้วอ่ะมึงอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
บ้างเห็นบ้าง
เดี๋ยวไม่ได้มาไม่มีลูก
เข้าใจเหมือน
อ่าสามสองหนึ่งแล้วหานนะครับสามสองหนึ่ง
มึงมามึงมาทางไหน
พูดคำว่าหานเออพูดคำว่าหาน
มึงขึ้น
สามสองหนึ่ง
อ่าน
โอเคครับ
เฮ้ยมึงก็ถ่ายรูปเองดิ รวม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 
โอ้เหรอ
ขอรวมรวมรูป
โอ้นี่อัศวินตัวกลมเลยนะ
ร้อนนี่ไง
ให้เอาไปตัดให้กูหน่อยเป๊ตัดตัดต่อได้ปะไปตัดต่อหานเนี่ย ตัดให้มันดูแบบฮาๆหน่อยอะ
เออซาน
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับสามคนเลยนะลูกคนเล็กคนกลางไม่ใช่นี่คนกลางคนนึงเดี๋ยวจะมีคนนี้นี่คนโตนี่สี่ขวัญคนเล็กคลอดแล้วคนเล็กอยู่โน่น
แม่ก็ไม่เล่นกินอะไรแม่งไม่เล่นไม่มีตัวอีกไอ้เหี้ยวันบวชเดือนหนึ่งไม่มีใครเล่นเลย
นี่ยังไม่จบนะนี่ยังไม่จบนะเรื่องฟุตบอลเนี่ย
ทำไมไม่มีใครเล่นมัน
เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องที่ท่าน
อันนี้เชิญมาสัมภาษณ์ดีครับ
อ๋อออนออนออนเชิญสัมภาษณ์หน่อยครับ
สกู๊ปสกู๊ป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อันนี้เป็นทางสโมสร
ตำรวจเคลียร์ดิ
ชานนท์ชานนท์เขาไม่เตะกับเราแล้ว
อ่ะเปิดตัวประธานสโมสรครับผม
กองเคลียร์หน่อยว่าเราเล่นรุนแรง
รายการอยู่ไม่หรอกเขากลัวแพ้เรา
นี่ไงเขาเป็นสาย
เนี่ยฉลามชิล
โดนเฉดออกมาแล้ว
โดนไล่จากทีมแล้ว
ตอนนี้ก็ไปหาสโมสรโลก
ไม่ชิวฉลามชิวก็ไม่เอานะคนเนี้ยฉลามชิวก็ไม่เอานะคนเนี้ย
ประเด็นคือเขาบอกว่าเออแล้วทำไมทีมเราอ่ะทำไมบางคนไม่ไม่มาเตะเลย ผมก็บอกเออเขาติดธุระคิดอะไรมาก
ก็เรื่องของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าผมว่าเนอะ
ไม่รู้เขาบอก
เพราะจะรอคืนอยู่ไงรอคืนอยู่
จะเอาคืนไรกูเล่นกูเล่นมาแล้ว
ทำไมอยู่ดีเขาไม่ไปเตะเรา
โอ้ยกูเตะเขานะกูเตะเขาเตะแล้วผม
เตะอีกที่
ขอโทษนะให้เขาเตะเขาเตะผมขอโทษครับนี่นะ
แล้วถ้าเกิดเขาเตะเอ้ยถ้าเกิดคุณเตะ
แต่แต่อย่าไปโดนตัวเขา
ไม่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 แล้ว action เขาขอโทษเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้เขาลูกน้องลูกทีมไม่ใช่เหรอ
แม็กก็ไต่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวมันเอาลงเฟซบุ๊กนะ
เฮ้ยอารมณ์ผ่านแล้วลงไป
นี่นี่แขนแขนแขน
เสนาถ้าเสนาให้กลับรถเรากลับรถเรามาปทุมธานี
ตรงจะมีสกู๊ปไหมเนี่ยไม่มีกูจะคัดแล้วนะกูร้อน
คัดไว้ก่อนคัดไว้ก่อนรอรอพิธีกรก่อน
คือตอนนี้คือที่เป็นประเด็นชัดเจนเพราะเรื่องของก๊อฟ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับกู
กูก็จะกลัวเลยดูก็จะกลัวเลยเนี่ย
ฮะเป็นวอเตอร์มอลเหรอพูดถึงไม่ได้อะ
คือจะบอกให้มาอาทิตย์สุดท้ายอ่ะมาฝั่งนี้หมดเลย ไอ้บัตรไอ้เจดอ่ะไอ้เชษ
ไอ้ปากปกครอง
ไอ้เหี้ย
ไม่เลิกไม่เลิก
โอ้โห
ไอ้กลัวตีแบบนี้ไม่ได้ตบหัวเรา
เด็กๆหน่อยนะมุกเด็กๆนิดนึง
ก็มาใครมาห้าตัวไอ้บัตรไอ้ไฮไอ้ตีไอ้เชษแล้วก็ผมเขาก็คงกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเด็กมาเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาฝั่งนี้หมดมั้ง
แสดงว่าเรามีจุดขายดิแบรนด์เราแข็งแกร่ง
เราเราเล่นแบบเราเล่นบอลตลกปกฮาอย่างเดียว
เล่นเล่นเล่นบอลไม่นับ
เราเล่นเป็นกีฬาเว้ย
นับหลังเกมกี่สิบขวดว่ากันไป
ทำไมวะคือหมายความว่า เราเล่นแรงเขาเลยเครียดหรือว่าเขาเล่นแรง
เขาเล่นสนุก
เขามองว่าเราเล่นแรงแต่เราอะเล่นปกติของเราแบบนี้
ก็คือ skill ของเรามันแบบ
แล้วการขอโทษเขาก็ไม่รับขอโทษจากเด็กไง
เคยเห็นป่ะเคยเห็นป่ะเฮ้ยพี่เป็นไรป่ะ
จริงเหรอนี่คือรุ่นพี่เหรอ
อาจารย์นะ
เหรอ
เออมันก็
เชียแม่ง อี คิว ต่ำว่ะ
ไม่ใครใครทำ
ไม่นักสักแมตช์นะกูไว้ด้วย
ไม่แล้วใครที่ไปขอโทษพวกเราวะ
ทีมเราทีมเราแต่เป็นเป็นเด็กรุ่นน้อง
เฮ้ยพี่เป็นไรป่ะขอโทษพี่
รู้แต่ว่าอำเภอตัดมือออกอ่ะ
ไม่หรอกอันนั้นอันนั้นทำก่อน
เกมเลยเดือดเลยไง
ผมไม่เคยผมไม่เคยผมเอาฮาเดียว
ผมยังไงยังไงเกิดอะไรขึ้น
นั้นชอบจบดากอ่ะ
ไอ้ตุ๋ยไอ้ตุ๋ยไอ้ไอ้ไอ้เกาหลีคนนั้นอะ
ตุ๋ยไม่มา
คือนั้นเป็นมีอารมณ์ก่อนใช่ไหมครับในเหตุการณ์นี้
จริงๆแล้วมีอะไรนะ
มันเยอะมัน
แต่ล่าสุดอันนั้นเอาแล้วนะเราเป็นแฟนกับตุ๋ยนะ
ตุ๋ยไหน
ตุ๋ยกองหลังทีมเราอ่ะที่สูงสูงดำๆอ่ะ
ตุ๋ยพระพิเศษ
ไม่วันนั้นไอ้ตุ๋ยมันเบียดบอลผมไงแล้วมันจะไปปุ๊บผมไปดึงเบรกมือมัน ไม่ไปเลย
อยู่เลยแล้วหันหันมาทำตามยิ้มเลย
เบรกมือเบรกมือแต่ไม้แต่มือเลยกู
จากนั้นตุ๋ยค้นพบตัวเองเลย
ตุ๋ยเลยหวานกับกูเลยเขาดิ
ตุ๋ยว่าพี่ไปซ้ำหนูอ่ะ
อ้าวหุยไปแล้วเหรอ หุยหานยังวะ
หุยยังไม่หานลูกชิ้นลูกชิ้น
แดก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 
อุ้ยมาด้วยเหรออุ้ยหมายตัวผม
อุ้ยถึงไงดิ
อุ้ยนะ
อะไร
กูเฮียอะไรล่ะเออก็แค่ถามนะไม่ต้องเนี่ยหนุ่ยไม่มีมีมีอะไรวะเนี่ยมาทุบเนี่ยนี่
พกปืนมาหัว
โต้งจีบานเลยเนี่ยโต้งจีบานมาไหม
อ๋อโต้งจีบันแล้วไปอันนั้นอันนั้นพอโต้งจีบันอันนั้นอันนั้นเป็นไรอ่ะ
เนี่ย
ต้องจีบันไง
ว่าเอกมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานใจหาย
โต้งจีบันมากลัวไหมมา
เออ
เดี๋ยวแฮกก็มาให้เหรอ
โอ้
ขาถามให้
เงียบเงียบเงียบเลย
เก็บอาการนะเก็บอาการนะมืออาชีพ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยดีเว้ยเพื่อนได้เจอกันนานๆเจอกันที
เพื่อนกูนะเว้ยยังไงก็ต้อง
เออ
มึงหามันมึงหามันหากูไปไหน
มีแต่ช้างกูไปไหนนี่
กฎหมายกฎหมายกฎหมายทางด้านกีฬา
จริงๆหลวงพ่อแก้วอ่ะ
โอ้โห
แต่ว่าหลวงพ่อแก้ว
ตาด้วยที่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแฮกมาเดี๋ยวก็เคลียร์กัน
มันมาให้นะสุดมันมา
มึงมึงโทรบอกให้ไม่ต้องมาแล้วไอ้เหี้ย
บอกรีบมาหน่อยแก่รอ
งานเข้าเลยเนี่ย
เอ้ากูถามจริง
เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นประเด็น
เรื่องนานแล้วขาดอายุความยังวะผมไม่ขาดอายุความ
ห้าปีแล้วห้าปีแล้ว
สิบปีสิบปี
หมดแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ขาดขาดตอนนั้นปีประมาณปีสี่สองสี่
อ่ะถามได้ถามได้ ไม่ผิดกฎหมาย สารภาพกันตอนนี้
มึงไปถ่ายมันแล้วกันแล้ว
มึงก็สัมภาษณ์กันตรงๆไอ้ไอ้สองคนเลยดิ
มึงก็ สอบปากคำเลยดิ
เออสรยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวให้แก๊ปเป็นสรยุทธ์ให้
มาครับ
ยัง
ใครมีซองมั้ง
กูชอบไอ้รุ่นมากเลยเดี๋ยวเอาไว้ตัวขัดลำหน่อยนะ สะบัด
แล้วถ้าตก
ใครมีซองมั้ง
ซอง
กูแอบมาปะเนี่ยมาคนเดียวเนี่ย
แม่แม่แม่วัน
เดี๋ยวยัดย่ามดิใส่ทอง
สวัสดีครับ
วัดวัดไอ้นี่
เฮ้ยมึงสอนห่านก่อน
ก๊อฟก๊อฟวัดนี่ไม่ได้
มาห่านเข้ากล้องหน่อย
ไม่ได้หรอ
เฮ้ยแม่คนเหมือนจาซี่โย
ไม่ยัดย่ามไม่ได้ไม่ได้หรอ
ไม่ให้ไม่ให้นี่เลย ไม่ให้ถือตังค์
เอาเหรอ
นี่เฮานี่เฮา
เอาดี
เฮ้ยใครวอมาเช็คดิ
วอวอด้วย
วอมาเนี่ย
หลงทางเหรอ
ไม่หลงเฮียตื่นสาย
เปล่ากูด่าไม่ออก
ส่งแม่หรือส่งเมีย
ส่งแม่
ขอทีนี้
แล้วเมีย
อุ้ยไหนๆก็มาแล้วมาสามสองหนึ่งห่านหน่อยดิ ห่านห่านห่านมา ห่านเข้ากล้องหน่อยมาห่านใกล้ๆ เฮ้ยอูก็ได้อูอูอูน่าจะข
ทำไมต้องห่านวะ
กูว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูนิ่งอยู่มันจะเล่นไหมแล้วมันก็เล่น
เฮ้ยไอ้อุ้ยก็ได้ไอ้อุ้ยมันขำนานเหมือนห่านอยู่
ำเอาโอ๊ตก่อนงานโอ๊ต โอ้ยยังไม่ยังไม่นับเลย
ยังไม่นับเลย
สามสองหนึ่ง
นั่งดูอะไรแฟนก็เลย
แล้วทำไมต้องเป็นห่าน
เราชอบด่ากันไอ้ฮาน
ห้าสองสามห่านไง
ห้าลองสามห่าน
มันจะได้ไม่จำผิดเป็นห้าสองสามแปด
อ๋อ
ก็เลยฮาน
ไอห่านเอ้ย
ใครมาสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้างวะ
โอ้เลยมัน
ต้องเลยสามหนึ่งหนึ่งมาก่อนใช่ไหมแล้วจะเจอตรงนี้ให้มันเลยมาเลยใช่ป่ะ
เลยมา
สกู๊ปสกู๊ปจบแล้วใช่ไหม
ตรงธานีทุกทุกอันนะ
บีมบีมห่านนะพูดคำว่าห่านหนึ่งสองสาม
ห่าน
โอเคได้ได้ได้
ก๊อปยังก๊อปยังนี่
ก๊อปยังก๊อปยัง
ห่านโอ้ยเฮียผมเข้าใจละ
ไม่เพื่อนเขาจะถามมึงประเด็นเรื่องต้นสนอยู่เนี่ย
กูกลับแล้ว
มันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละห่านกัน
แล้วเกลียดมึงแล้วเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้สู้ดิอย่างนี้
เออมึงก็บ้านบ้านใครบ้านมัน
ไอ้บีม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 มึงชูสองเดี๋ยวสู้สองศูนย์นะมึงชูสองเดี๋ยวกูชูแปด
โอ้ดี
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่เอาอ่ะกูเหนียวตัวกูชูวิทย์
แฟงแฟงหมูหมูห่านด้วยห่านด้วย
หมูห่านนะหนึ่งสองสาม
ทำไมวะ
พูดคำว่าหานะ
ห่าน
เออแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
ห่าน
โอเค
อะไรวะ
เดี๋ยวทำ footage เก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปตัดต่อ
เขาอยู่ไหน
อยากเอา